เฮือนใหญ่แขกโฮมอันนมใหญ่เป็นเศรษฐีตัวอันหใหญ่เป็นพญาขั้นแม่ย่ามเจ็บไข้เอายานั่งไปเป่าขิ้งยินหอดมือเศร้าย้อนหข่อยเป่าหัวดีเบิดขันใหญ่นี่บ่ต้องย่านดอกหนาใหญ่นี่เพิ่นมีแต่หนาเศรษฐีไอ้เจ้าสังเกตเบิ่งโลดดีเบิดตัว เอาจะว่าไรมาแตะใสวางหันน่ะไรมาแตะเท่าหน้าเท่ากาเท่ากำตั้งแต่เขาขาตำมาขั้นกันเป็นผลบ่ เออไปหน้าน้ำกันกันเว้นประเด็นเลี่ยนขึ้นไม่ผัวเลยใส่ไอ้เมียเลยใส่ผัวขึ้นเอาเล่นทั้งผมไม่เห็นของค่อย เห็นของผัวเสียกจำจันว่าแม่นใส่ผัวออก
มันบ่แม่นคำลามกเด้อันเจ้าว่าบ่หั่น
บ่ละเนาะเพิ่นใส่มาแตะโบราณโบราณพอดีหมอลำแม่อืม
คำลามกลามกจังได๋เจ้าบ่ได้ยินไอ้ล็อกคงคอย
นั่นล็อกคงคุยของแท้ตอนนั้นอืมอืมตั้งแต่พระเพิ่นก็ยังว่าวินโยหีติเพิ่นก็ยังว่าบ่ไม่ละ
มันมันมันเป็นขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิใส่ตัวพยัญชนะต่างๆหรือว่าอักขระหรือว่าคำศัพท์ต่างๆของลาวอีสานเฮาหรือว่าลาวลาวลาวนี่มันดินได้หรือว่าลาวไทยก็ดินได้แม่นบ่ล่ะคันว่า คิดว่าในเรื่องของอันหนึ่งมันก็เป็นอย่างหนึ่งเด้คำคำเดียวกันเนี่ยถ้าซั่นเขาสิตั้งมาเพื่อหยังกันล็อกคงคอยมันแปลว่าหยังจะว่า
เราคงคุยทีละโอ้มีฉะนั้นบ่บ่บ่แปลกมันบ่ดังคักดังคักมีฉะนั้นก็ต้องว่า ภาษาลาวนี่มันดินน่ะสุแนวเด้คือกินกับสิแตกนี่แหละควบเดียวกันว่า จะว่าล่ำมาล่ำมาซะเนาะว่าอย่าละว่าล่ำไปกันไปนี่คือไปขันมาคือมาขันอยู่คืออยู่ล่ำไปใส่ล่ำตั้งแต่เท่าหน้าเท่ากาเท่ากำตั้งแต่เขาขาตำบ่สั้นเหตุกันเป็นอันไปหน้าน้ำกันกลางเว้นประเด็นเล่นขึ้นไม่เมียผัดใส่ผัวขึ้นเอาเล่นถ้ากูเมียเห็นค่อยผัวเสียกจำแจนมาเป็นใส่ผัวออกเจ้ามามันจังดังเนาะ ไม่ต้องตัดเรื่องมองนี้ให้ไล่ เอากันเนียนละเนาะว่าล็อกคงคุยอย่างว่าสัน ว่ามันใส่ผัวออก ทางกูเมียเลยว่าโอ้ยลงมาสะดอกให้มานั่งเฝ้าถงคอยสิเป็นผู้ขึ้นพระว่าอันผู้ผัวเห็นดากเมียจืนจืนว่าเป็นบาดควันฟันเหลือแต่ว่าเอากันผัวเมียซื่อซื่อหือสิไล่มาตะพูนบ่คอยว่ามันคือไก่แท้
บ่ไหวดอกบ่ไหวมันสิบ่ฮู้จักอันผู้ใดเป็นแม่ผู้ใดเป็นลูกนะ
เอาล่ำมาอยู่มองนี้เนาะล่ำมามองมวนมองซื้อนี่สมัยตะกี้นี่ขึ้นห้านมาถามกันตัว ถามสอซักใส่ไล่เลี้ยงกันสมัยสุมือนี่บ่มีหยังดอกธรรมดาหมอลำก่อนต้องมีถามกันถามกันตอบกันโต้กันเถียงหมอลำเฮียนน้ำพอกอน้ำคู่อีปูคนละวาดก่อนประชันก่อนศาสตร์ก่อนโต้ว่าที่ต้องมีหายมีดีนำกันสองฝ่ายบอนมันเป็นตาไนก็ต้องมีมาป่นมีฉะนั้นด้วยเหตุผลแนวใดกะยาห้ามมันข่อยได้ว่าขาดเขินเกินไปเด้ออันแม่ก็ขอเอี่ยก็ขออภัยจะไว้สากรห้ามันมีบางบอนบอนกะโชกหกหากหลังนะ ตาบอกควร ข่อยสิขอยงม่วนไว้แต่ที่กกจนว่าตกอวสานบาเตาแล้วเมื่อบ้านเป็นคำหวานคำสมขมเข้มมาให้ดากิริยาว่าจาหลุดจากปากโซ ว โซวตนเจ้ากายาถึง ให้ใจงามคือแก้วแวววาวขาวกระจ่างอย่ามีพ่อยมีนางว่างมันสาอย่ากลัวลูกยักษ์โอน้องอย่ากลัวให้มองมัว ว่าอย่างใดว่าเด้อชาย เด้อ เด้อ น้อง เอาอันนี้แล้วก็เบาซ้ำนั่นเบาสนาภาษาก่อนนั่นละนายอธิบายก่อนหลังเราบ่ฟังมันยืนเราที่เดินไปนาลีแล้วก็ยังเดินไปนาลีแล้วก็ยังเอาละนออันนี้ฮานี่มาฟังมันบ่อนเดิน อ่ะจะว่าไรมาตาใสไหลมาตั้งแต่พูนเวียงจันทร์สัตนาคเวียงจันทร์พันเผาปากอ่าวบึงการ เวียงหันสึกหอเวียงกอผาเพิงเวียงเพิงหูนาคเวียงชากำแพงถูกแต่งใจบาปเวียงสาบเสียศูนย์เวียงบนใจกาเวียงฟ้างมปองหน้าสองเมืองเมืองสองเท่าเผาสองเขยเลยไปถึงเวียงจันทร์เสาเล่าสูงเอกราชกิตติศาสตร์มุนีศิลำได้บอละคำหรือศิลำแต่เกี่ยวเดินดงพง ปาง ว่าเด้อ อ่ะ